สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคมปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะสวัสดีครับคู่แรกนะครับเป็นจูเบลลีกเบลเยียมครับรอยัลอัลเวิร์พบกับซาลาลัวครับณเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมานะครับเซเลบีอิตาลีครับเครเมเนเช่พบกับสเปเชียครับณเวลาตี 1:30ครับคู่แรกนะครับเป็นลีกเดิมฝรั่งเศสครับแรงพบกับแมตครับณเวลาตี 1:30ครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลจูเบลลีกเบลเยียมครับระหว่างรอยัลเวิร์พบกับซาโรรัวครับจูเบลลีกเบลเยียมรอบชิงชนะเลิศเพื่อหาตัวแทนไปเล่นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นการพบกันระหว่างรอยัลอัลเวิร์ทีมอันดับที่ 5 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาโรรัวทีมอันดับที่ 10 เกมนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อทั้ง2ทีมครับต่างฝ่ายต่างต้องการชนะเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับผลการเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมปี 24 ครับโดยซาโรรัวบุกเอาชนะรอยัลอัลเวิร์ไปได้3-1ครับในถิ่นภาพรวมเจอกัน6เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับไปทีมละ3ครั้งครับผลงานเจอกันล่าสุด 20 นัดนะครับรอยัลอัลเวิร์มีสถิติที่ดีกว่าเล็กน้อยครับโดยชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 ครับถ้าที่ฝั่งรอยัลอัลเวิร์ครับโยนัสเดโรกกุนซือของรอยัลอัลเวิร์ข้อมูลล่าสุดไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับในการใช้งานของไจโรดิวอรัลจับคู่กับเดนิสพาเย่แนวรุกจะใช้งานตัวของคริสโตเฟอร์สกอตมาฮามาดูดุมเบีย แล้วก็มิเชลอองโดยมีซารอนเชอร์วีเป็นกองหน้าตัวบอลในสองเกมนี้ครับไซด์ที่ฝั่งซาลารัวครับริกเดมิลกุนซือของซาลารัวเกมนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันเลยครับคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับในการใช้งานตัวของเอเตียนกามาราจับคู่กับยาซินเตราอุยในรูใช้งานของฟาเฟสเกียกงดันเฮียมันซานโรเกลโดยมีนิโคลัสตูริชเป็นกองหน้าตัวบอลในสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับรอยัลเบิร์อันที่5ครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอครับบุก1-1ฟอร์มของเกมล่าสุดชนะ2เสมอ2แพ้2ไม่ชนะมา2เกมติดเสียประตูมา2เกมติดครับฟอร์มโดยรวมแล้วระยะหลังถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังโดยเฉพาะเกมในบ้านครับเซอร์รวนอันดับที่10ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอุดเฮเวอรี่ริเวน2-1ครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ครับชนะ6เกมจาก9เกมหลังสุดยิงประตูได้3ครั้งติดต่อกันแล้วครับฟอร์มโดยถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับมีความมั่นใจเต็มที่ในรอบเกมนี้ครับเกมนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศเพื่อชิงตั๋วไปคอนเฟอเรนซ์ทั้ง2ทีมจะทุ่มสุดตัวรอยัลเวิร์บเล่นได้ในบ้านซึ่งตามสถิติฤดูกาลปกติทำได้ดีแต่ฟอร์มในบ้านช่วงหลังกับย่ำแย่ไม่ชนะกันมาหลายเกมติดขณะที่ซาลารัวฟอร์มกำลังเข้าฝักชนะมาหลายเกมติดครับแม้สถิติการเจอกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โมเมนตัมตอนนี้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนมากกว่าเกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่สูสีครับแต่ซาลารัวฟอร์มที่สดกว่าเพิ่งบุกมาชนะได้ครับน่าจะมีโอกาสเบียดชนะไปได้สกอร์ได้ครับรอยัลเวิร์บแพ้ซาลารัว2-1ครับฟันธงครับต่อรองซาลารัวครับต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรบีครับระหว่างโครเมเนเช่พบกับสเปเชียครับเซเรบีในอิตาลีรอบชิงชนะเลิศเพย์ออฟเพื่อหาทีมเลื่อนขั้น สู่เซเรียอาเกมแรกระหว่างเครโมเนเช่ทีมอันดับที่ 4 เปิดบ้านรับการเยือนของสเปเชียทีมอันดับที่ 3 เกมนี้มีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมอย่างยิ่งเลยครับเจ้าบ้านเครโมเนเช่ต้องการคว้าชนะเพื่อตุนความได้เปรียบก่อนครับส่วนสเปเชียต้องการผลการแข่งขันที่ดีอย่างน้อยคือมีสกอร์ในเกมเยือนเพื่อมีโอกาสในการกลับไปเล่นในลีกสูงสุดครับพวกนั้นเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดระหว่าง 2 ทีมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมปี 25 ครับเซเรียบีซึ่งโครเมเนเช่บุกไปเอาชนะสเปเชียได้ถึงถิ่น3-2 ครับหากนับรวมการเจอกัน 5 เกมหลังสุดโครเมเนเช่สถิติเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยครับโดยชนะ 4 เสมอ 1 สถิติฝั่งโครเมเนเช่กับจิโอวานนี่สปอปป้าครับกุนซือของโมเนเช่เกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่ายังคงใช้ระบบ 3-4-3 ครับในการใช้งานตัวของมิเชลคอสเซเนตี้จับคู่กับมิเชลโคโลโคโลกับแนวรุก3ประสานในแดนหน้าจะเป็นจาริดเวนเดปูเต้ฟานโกบรัสเควสแล้วก็เดนิสยอนเซนและสองเกมนี้ครับถ้าที่ทางฝั่งสเปเชียครับกุนซืออย่างรูกาอาเชโรครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเดียวกันเลยครับคาดว่าจะมาระบบ 3-5-2 ครับแต่งานใช้งานของจูเซเป้โอเรริโอแล้วก็ลูก้าวิงนารีครับเล่นวิงแบ็กซ้ายทั้งสองข้างคู่กองหน้าใช้งานตัวของราชิดคูดาอดัมนากีฟรังเซสโกเคซาตาครับคู่กองหน้าเป็นจูเซเป้ดิเซริโอแล้วก็ฟรานเชสโกปิโอเอสปิชิโตและล่างสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับเครเมเนเช่อันดับที่4ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะยูเวสตาเบีย 3-0 ครับในรอบรองชนะเลิศครับเพลย์ออฟเกมที่ 2 ทำให้ผ่านเข้าชิงชนะมาได้ฟอร์มเกมล่าสุดในลีกและเพลย์ออฟชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยรวมว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับมีจุดเด่นคือเกมรุกที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง5เกมติดฟอร์มถือว่ากลางๆครับเมื่อเทียบกับอันดับโดยรวมสเปเชียอันดับที่3ครับเกมล่าสุดสเปเชียเปิดบ้านชนะคาตาซาโร่2-1ครับฟอร์มในรอบรองชนะเลิศเพลย์ออฟเกมที่ 2 ซึ่งทำให้พวกเขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับฟอร์มเกมล่าสุดในลีกเพลย์ออฟชนะ 4 แพ้ 2 อยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุดหลังชนะมา 3 เกมติดเกมรุกของสเปเชียทำได้ดีเยี่ยมเลยครับแสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่แพ้ยากเวลาเล่นนอกบ้านแม้จะหนักไปทางผลเสมอในน้องเกมนี้ครับโครเมเช่ครับเล่นในบ้านก่อนในเกมนี้ต้องยอมรับคว้าชัยชนะเพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนและเล่นเกมนอกบ้านครับสเปเชียในทางกลับกันครับต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยครับหรือยิงประตูทีมเยือนให้ได้เกมนี้ครับว่าโครเมเช่ครับได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และสถิติการเจอกันในช่วงหลังที่เหนือกว่าอาจจะพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ต้นเกมครับขณะที่สเปเชียซึ่งเป็นเกมที่เยือนที่แพ้ยากครับและมีเกมสวนกลับที่อันตรายเน้นเกมรัดกุมรอจังหวะสวนกลับอย่างไรก็ดีครับสองทีมมีสถิติการยิงประตูและเสียประตูที่ค่อนข้างสูสีช่วงหลังทำให้มีโอกาสสูงที่จะเห็นทีมยิงประตูได้ในเกมนี้ครับว่าโครเมเช่เล่นในบ้านมีสถิติการเจอกันที่เหนือกว่ามีโอกาสที่จะเบียดชนะไปได้ครับสกอร์ได้การโครเมเช่ชนะสเปเชีย2-1ครับฟันธงต่อโครเมเช่ครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลลีกเดอร์ครับระหว่างแรงพบกับแมตครับลีกเดอร์รอบชิงชนะเลิศเพื่อเลื่อนชั้นครับเกมนัดที่2แรงเปิดบ้านและการมาเยือนของแมตโดยสถานการณ์ของแรงคือต้องการชนะเพื่ออยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปหลังจากเกมแรกบุกไปเสมอ1-1ขณะที่แมตครับต้องการบุกมาเก็บชนะหรือผลเสมอที่ยิงประตูได้มากกว่า1ลูกเพื่อคว้าตั๋วเลื่อนขั้นขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดครับผลงานเจอกันนะเกมล่าสุดทั้ง2ทีมพบกันในนัดแรกรอบชิงชนะเลิศแมตเปิดบ้านเสมอแรงไป1-1ครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมปี 2025 ครับภาพรวมจากการ5เกมหลังสุดอย่างเป็นทางการแรงชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับซาเดียฝั่งแรงครับซัมบ้าเดียวาร่าครับของแรงเกมมีตัวของเรดาคาร่ามามาดูเดียคอนโมฮัมเหม็ดดารามีครับที่มีการบาดเจ็บทั้งหมดจะมาระบบ4-1 4-1 ครับแดนกลางใช้งานตัวของโมรีกาบาเน่และก็วาเลนตินอาตันกานาเอดวาครับแนวรุกจะวางตัวของจุนยะอิโตะครับแล้วก็จอแดนชิบาเชอร์โดยมีเคตะนากามุระเป็นกองหน้าตัวบอลในสองเกมวันนี้ครับแล้วที่ทางฝั่งแมทครับสเตฟานเวอร์มินองครับกุนซือของแมทครับเกมนี้มีตัวของจะขาดเพียงตัวของโจเอลอาโรอาโซโรครับมีการบาดเจ็บทั้งหมดจะมาระบบ4-4-2ครับแต่งานใช้งานของเบนจามินสตัมโบรีเยซี่เดมองเกโดยมีมองแกนโบโคเล่เอ็มตูปูเควินฟรานเดนส์เคิร์กออฟโดยริมเส้นเป็นแนวรุกใช้งานตัวของโกติเย่ไฮชิกติริยานซาบารีและสองเกมนี้และฟอร์มล่าสุดนะครับแรงอันดับที่ 16 เกมล่าสุดแรงเปิดบ้านแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง0-3ครับในลีกกุปเดอฟองฟอร์มเกมล่าสุดในทุกรายการเสมอ 2 แพ้ 4 ไม่ชนะใครมา 6 เกมหลังสุดฟอร์มช่วงหลังอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ไม่มั่นคงเลยครับแมตช์อันดับที่ 3 ครับเกมล่าสุดแมตช์เปิดบ้านเสมอแรง1-1ในรายการลีกเดอร์ครับฟอร์มเกมล่าสุดทุกรายการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูได้ 12 เกมติดฟอร์มถือว่าใช้ได้ครับเกมรุกมีความน่าเชื่อถืออยู่บ้างในวันนี้ครับแรงต้องการชนะเพื่อความอยู่รอดในลีกสูงสุดหลังจากที่บุกไปเสมอมาได้อย่างไรก็ตามครับฟอร์มช่วงหลังพวกเขาย่ำแย่มากไม่ชนะใครมาหลายเกมติดเสียประตูง่ายขณะที่แมตช์มาพร้อมเกมรุกที่ยิงได้อย่างต่อเนื่องฟอร์มช่วงโดยรวมแล้วไม่ค่อยดีที่สุดครับแต่เกมเยือนก็ทำได้ค่อนข้างดีและมีทีเด็ดทำประตูอยู่เสมอเกมนี้เขาว่าแรงในฐานะเจ้าบ้านเปิดเกมรุกเข้าใส่โดยมีช่องว่างให้แมตช์ได้ใช้โอกาสสวนกลับซึ่งแมตช์มีสถิติการยิงประตูที่ดีกว่ามีเกมเยือนที่น่ากลัวกว่าในระยะหลังครับน่าจะอาศัยจังหวะเข้าทำเกมมีโอกาสคว้าชัยไปได้มากกว่าสกอร์ได้ครับแรงแพ้แมตช์1-2ครับฟนงครับรองแมตช์ครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากไปนี้ครับมาใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากไปนี้ครับสวัสดีครับผม